รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ พบกับ Suzuki Swift นะคะ รถคันเล็กขนาดกระทัดรัด น่ารัก น่าขับ และประหยัดด้วยนะคะ คันนี้เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบสอง ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง GL เกียร์ Auto hatchback ห้า ประตูนะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดง สภาพดีไม่มีชน เลขทะเบียนสวย เลขไมล์น้อย มีชุดแต่งรอบคันด้วยนะคะ ล้อแม็กขอบ สิบห้า เป็นรถบ้านแท้สภาพดี ขับขี่ดี สมรรถนะดี ประหยัดน้ำมันและคล่องตัวทุกการเดินทางนะคะ นอกจากนั้นทางด้านเจ้าของเดิมยังดูแลรักษากันเป็นอย่างดีเลยด้วยค่ะ อะไหล่ก็หาง่ายและอยู่ที่โฉมยอดนิยมของคนไทยเลยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นที่นิยมเลยทีเดียวค่ะ สภาพสมบูรณ์พร้อมขับพร้อมใช้แบบนี้นะคะ Suzuki Swift ปี สิบสอง นะคะ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างดีค่ะ สีสันภายนอกยังสวยภายในก็ดูสะอาด ล้อแม็กสวยยางดีทั้งสี่เส้น คุ้มค่าราคาเบาๆ พร้อมขับพร้อมวิ่งนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้ นัดดูรถทดลองขับกันได้นะคะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้ง่ายๆ สบายๆ ไม่ยุ่งยาก และผ่อนค่างวดเบาๆนะคะ ค่างวดอยู่ที่ประมาณเดือนละ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ เงื่อนไขทั้งหมดเป็นไปตามที่ไฟแนนซ์กำหนดนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามรายละเอียดและปรึกษาเพิ่มเติม ติดต่อได้ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ ช่องทางในการติดต่อผู้ขายรถยนต์คันนี้ค่ะ ซึ่งแอดมินเพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้นไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ